สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้วันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2023 นะครับ Fear and Greed Index วันนี้ 62 จากเมื่อวานนี้ 61 วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของสัปดาห์แห่งการจับตา อย่างที่ผมเรียนใน 2-3 วิดีโอที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์นี้มีทั้ง CPI Data PPI Data ประธานเฟดจากหลายต่อหลายที่เลยออกมาแถลงนะครับ ทั้งฟิลาเดลเฟียซานฟรานซิสโกเอยอะไรเอยเนี่ย รวมไปถึงในเรื่องของ Ethereum Upgrade นะครับกำลังจะเกิดขึ้นในอีกประมาณ 2 วันนะครับไม่ถึง 48 ชั่วโมงนะครับ หลาย ๆ อย่างในสัปดาห์นี้เนี่ยมีผลต่อทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโตแน่นอนนะครับ จับตาดูให้ดี ข่าวแรกมาพูดถึง Exchange Coinbase และเป็นข่าวดีของ Exchange Coinbase และสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตโดยรวม ล่าสุดนะครับ CEO Exchange Coinbase คุณ Brian Armstrong แกออกมาประกาศนะครับ แกบอกว่า Exchange Coinbase กำลังจะ integrate Bitcoin Lightning Network หรือรวบรวม Bitcoin Lightning Network เครือข่าย Bitcoin Lightning เนี่ยเข้ามาใช้กับ Exchange Coinbase เรื่องนี้สุดจริง ๆ นะครับ Exchange Coinbase เป็น Exchange ที่มีปริมาณการซื้อขายมากที่สุดสำหรับตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกา Bitcoin เป็นคริปโตเคอเรนซีที่มี Market Cap มากที่สุดนะครับ แน่นอนการที่เอา Lightning Network เข้ามาเนี่ย ช่วยในเรื่องของการยอมรับ ช่วยในเรื่องของการแพร่หลาย คนส่วนใหญ่ทราบดีว่า Bitcoin คืออะไรนะครับ ปัญหาของ Bitcoin เนี่ย คือในเรื่องของ scaling นะครับ คนทั่วไปเนี่ยต้องการ โอนถูกและโอนเร็ว แน่นอนนะครับ เครือข่าย Layer 2 ของบล็อกเชนของ Bitcoin เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ทำธุรกรรมได้มากขึ้น ไม่ติดจราจรไม่แออัด สถาบันการเงินใหญ่ๆ เห็นข่าวแบบนี้ก็มั่นใจมากขึ้นนะครับ ส่งผลดีต่อทั้ง Bitcoin ทั้ง Altcoin ก็ต้องได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ แต่เป็นข่าวที่เราเคยพูดไปเมื่อประมาณ ต้นปี 2022 นะครับ เพราะนั้น ลุ้นว่าเขาจะเริ่มเมื่อไหร่ ตอนนี้ไทม์ไลน์ยังไม่มีนะครับ คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสั้นๆมาพูดถึง Dogecoin นะครับ ล่าสุด Burger King เขาออกมาทวีตบอกว่า be right back I'm making Bitcoin นะครับ ก็ประมาณว่าเดี๋ยวมานะ ขอไปทำเหรียญ Bitcoin ก่อนนะ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยถ้าเป็นกริยาก็เหมือนกัดนะครับ bite ที่แปลว่ากัด ถ้าเป็น คำนามก็หมายถึงอาหารนะครับ หรือว่าเขากำลังเตรียมระบบ ที่จะรับ Dogecoin เพื่อมาแลกกับอาหาร ตอนนี้หลายคนตั้งสมมติฐานนะครับ ข่าวนี้เขาบอกว่า หลังจากที่ Burger King ออกมาทวีตข้อความนี้ Doge ถีบตัวขึ้น 5% ชุมชน Doge กำลังสงสัยว่า Burger King เตรียมที่จะรับ Dogecoin หรือกำลังจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเหรียญมีมตรงนี้นะครับ หรือกำลังจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เหรียญมีมดีดตัวขึ้นมาอีกรอบนะครับ เหมือนกับที่ Burger King เขาเคยทำแคมเปญซื้อ Burger King ครบ 5 ดอลลาร์ มีสิทธิ์ลุ้นรับ Bitcoin ETH และ Dogecoin ตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปนะครับมาพูดถึง MicroStrategy 2 วันก่อนเราพูดไปแล้ว MicroStrategy ถือ Bitcoin อยู่ 140,000 Bitcoin ข่าวนี้เขาบอกว่า 1 ในทุกๆ 150 Bitcoin เป็นของ MicroStrategy และดูเหมือน MicroStrategy ไปได้ทางเดียวนะครับ ถอยหลังไม่ได้แล้วต้องเดินหน้าอย่างเดียว ต้อง to the moon อย่างเดียว ไม่มีแผนอื่นนะครับ แน่นอนข่าวนี้บน Reddit ถ้าใครเข้าไปอ่านเนี่ย มีคนที่มองว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ แสดงว่าพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์แกมั่นใจว่า Bitcoin จะไป 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างที่แกเคยประเมินเคยวิเคราะห์ไว้นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ได้ Bitcoin จำนวนหนึ่งที่แกไปซื้อมาเนี่ย แกก็ไปเหมือนกับไปกู้มานะครับ ไป leverage มา ถ้าเกิดแกถูก liquidate อาจจะส่งผลร้ายต่อตลาดคริปโตก็ได้ หรือถ้า MicroStrategy เปลี่ยนใจและจะขายก่อนที่มันไปแตะ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือขายเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใจ ตรงนี้อาจจะส่งผลทำให้ตลาดเทกันทั้งตลาดหรือเปล่า ตรงนี้น่าคิดทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ไม่ได้เข้ามาในวงการในฐานะคนที่ชอบบิตคอยน์นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย แกเคยเข้ามาขิงบิตคอยน์หลายต่อหลายรอบ ออกมาต่อต้านบิตคอยน์ออกมาโพสต์ด่าบิตคอยน์ประจำนะครับตอนปี 2013 แกเคยโพสต์ไว้นี่นะครับ แกบอกว่า Bitcoin days are numbered. It seems like just a matter of time before it suffers the same fate as online gambling นะครับ แกโพสต์ธันวาคมปี 2013 แกโพสต์ประมาณว่า อีกไม่นานแล้วใกล้เข้ามาแล้ว Bitcoin จบแน่ ๆ เหมือนพวกพนันออนไลน์ ชะตากรรมเดียวกันแน่นอน นั่นคือคำพูดของพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้นะถือ Bitcoin อยู่ 140,000 บิต 140,000 BTC แถมเมื่อ 2 วันก่อนนะครับ มีข่าวว่า Bank of America กับ Fidelity ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ก็เข้ามาช้อนซื้อหุ้นของ MicroStrategy ช้อนไป 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ไม่น่าเชื่อระยะเวลาเพียง 10 ปีพ่อใหญ่ Michael Saylor คนที่เคยไม่ชอบ Bitcoin เข้ามาขิงเข้ามาด่าเข้ามาแกง ทุกวันนี้แทบจะกิน Bitcoin แทนข้าวนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า คนแบบนี้ ต้องมีอีกเยอะนะครับ เมื่อวานนี้ผมไปทานข้าวกับเพื่อนมานะเพื่อนเนี่ยทำในเรื่องของ e-commerce ลงทุนเฉพาะอสังหาริมทรัพย์กับหุ้นไทยนะครับ สมัยก่อนไม่เคยคุยเรื่องคริปโตเคอเรนซี เมื่อวานนี้ ได้น้ำปานะไปนะครับ ก็เริ่มพูดเรื่องคริปโตเคอเรนซีสุดท้ายบอกว่าตอนนี้ถือ ETH ถือ XRP ไว้บ้างเผื่อไว้นะกระจายพอร์ตเขานะครับ คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม